เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะวันนี้ก็มาแปลกนิดนึงนะครับวันนี้อยู่กันในเกม ในแอปของ PPSSPP นั่นเองนะครับหรือว่า PSP ที่เราเรียกกันนั่นเองนะในมือถือนะครับผมก็ตัวเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกม มวยนะครับผมเป็นมวย ONE Championship นะที่เป็นลง mod นะครับผมนะก็อย่างผมก็ต้องลง mod อยู่แล้วนะครับ จะเป็น WF อะไร UFC นะครับผมพูดผิด UFC นะครับผมแล้วก็ลง mod เป็นมวย ONE นั่นเองนะครับ ONE Championship นะครับใครดูเคยดูมั่งนะ ก็นั่นแหละนะครับผมก็ตัวนี้จะมาแจกให้นะครับผม ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะแต่อันนี้จะเป็นตัวแจกเป็นไฟล์นะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับตัวนี้ PSP นะครับโอเค นะเดี๋ยวไปดูเกมดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะสำหรับ Mod One Championship นะครับผม นี่ครับเป็นไง อย่างสวยนะครับอันนี้เป็นรูปปกเฉยๆนะครับเราก็รอมันรัน Data สักครู่หนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะมีตัวละครอันไหนมั่งนะครับหรือว่านักมวยคนไหนมั่งที่มาอยู่ในเกมนี้นะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหน้าปกก็คือตะวันฉายเลยนะครับผมสำหรับหน้าปกนะครับก็เป็นตะวันฉายเลยนะครับผมอ่ะ เข้าไปดูเกมกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอ หาทางด้านของ นักมวยไทยก่อนนะครับว่ามีอะไรตรงไหนมั่งนะครับผมสำหรับ weight ก็เลือกเป็น lightweight นะครับ โอเคผมพูดผิดนะครับก็เป็น left weight นะครับ weight ซ้ายนะครับถนัดซ้ายอะไรหรือเปล่าไม่รู้ แล้วเราก็เลือกเป็น advance นะครับผมจะเป็นยากสุดนะครับแล้วก็กดตัว X ไปได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น mod ของ UFC นะครับ อันนี้ไม่ใช่ช่องวันนะ ใช่ไหมเอ้ย ช่องวันหรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็น UFC หรือเปล่าครับ อ่ะ ช่างมันตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับของมวยไทยนะครับ จะอยู่ข้างบนนี้นะครับผม อ้าว หายไปไหน นี่นะครับ อันนี้คือนาบิวนั่นเองนะครับ นาบิว ที่ตัวสูงๆหน่อยนะครับ ก็เป็นแชมป์ตอนนี้เลยนะครับผม ก็อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ อาโทรุใช่ไหมทานากะนะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ผมจะรู้แต่ชื่อนักมวยที่ มีชื่อเสียงนิดนึงนะครับผมก็ แต่เขาก็มีชื่อเสียงแหละนะครับ นี่อันนี้ปตทอันนี้ปตทเลยนะครับ เห็นมันไม่มีรูปดำๆแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเวลาไปเล่นจริงๆนะครับ มันจะมี ตัวมาให้นั่นเองนะครับ ตัวและหน้าก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมสไตล์การชกก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้คือซูเปอร์บอลนั่นเองนะ อันนี้ซูเปอร์บอลนะครับผม ซูเปอร์เล็กนะครับ ตรงนี้ เล็กกาอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้เนี่ยครับ ใครเห็นชื่อใครก็สามารถเล่นกันได้เลยอันนี้ตะวันฉายแน่นอนนะครับ ตะวันชัย โจ นากามุระนะครับผม สมิธเดรก อ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับผมก็สำหรับชื่อก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เริ่มชื่อคนอื่นละนะครับผมอันนี้เริ่มไปจีนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นทางด้านของ ตะวันฉายให้ดูแล้วกันนะครับผม เจอกับนาบิลแล้วกันนะครับ ตะวันฉายอยู่ไหนตะวันฉายเจอกับ นาบิล นี่ครับกด X ป่ะ เลือกเสร็จแล้วต่อไปก็เลือกคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้อยู่ไหน นี่ไม่ใช่แล้วนะครับ อยู่เลื่อนไกลเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ เลื่อนไกลหน่อย โจนากามุระ คุ้นๆอยู่นะสำหรับชื่อนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ดูอ่ะ อยู่ไหนนะ คิมรีจอนตะวันชายใกล้แล้วนะ ซุปเปอร์เล็ก ผมขอเอาเป็นนาเบลแล้วกัน เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนกลับมาที่เดิมยังไงก็ไม่รู้ ผมน่าจะกดผิดหรือเปล่า เจอแล้วครับผมลองดูกันครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ mod ทางด้านของ One Championship นะครับ สำหรับ map ก็น่าจะเป็น map ปกตินะครับ มีราชดำเนินไหม เอาผมกดไปแล้วเหรอ ผมยังไม่ได้กดเลยนี่ สุ่มแล้วกันนะครับก็สำหรับกรรมการ ดูฮะ ถ้าเปิดตัวจะเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหลดนานนิดนึง มา loading นี่นะครับผม แล้วเป็นรอยสักใหม่ด้วยนะ รอยสักใหม่ด้วยนะครับผม ก็คือเกมตอนนี้อัปเดตตลอดเลยนะครับผม ปกตินะครับ จะไม่มีรอยสักนั่นเองนะ ตะวันฉายถ้าเป็น ยุคเก่าๆนะครับ ตอนนี้มีแล้ววัน แล้วเป็นมีเวทีมวยด้วยนะครับ เฮ้ย แต่ทำไมมันธงชาติมันไม่ใช่นะ อันนี้เขาน่าจะไม่ได้ใส่เข้ามาให้นะครับ อันนี้ธงชาติเป็นบราซิลกับอเมริกานั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ ผมก็เอามาแจกเฉยๆนะครับ ผมเผื่อว่าใครจะลองเอาไปเล่นกันนะครับผมสำหรับ PPSSPP นะครับ ก็เป็นเกมคล้ายๆเกมแบบเกมตลับนะครับ เกมจอยนะ แต่ก็ อุ๊ย โอ้โห เอ้า น็อกเลยเนี้ย เดี๋ยวผมเล่นไม่เป็นนะ เอาตรงๆ ยืนนี่ ยืนนี่ โอเค เดี๋ยวนะ นี่เรา เตะอะ สายดารา อุ้ย กอดอะ กอด โอ้โห ผมเล่นไม่เป็นนะ ดูตัวโคตรสูง เราอยู่ตัวสูงนะครับ กล้ามเหมือนด้วย แทงเข่าด้วย ชอบแทงเข่า แทงบ้าง แล้วมันออกไม่ได้ครับ ผมเล่นไม่เป็นเหมือนกัน ยี ซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายขวา ก็ผมว่าผมเสียเปรียบนะตอนนี้ แล้วผมกดรัวๆ ผมกดอะไรไม่ติดเลยอะ ผมจะไม่ไหวแล้ว ผมจะไม่ไหวแล้วพี่ ไม่ไหวแล้วครับพี่ แดงจัด แดงแจ๋ เรียบร้อย ผมโดนอะ โอเค ถ้าใครเล่นเป็นนะครับ ก็ สามารถ ลองเล่นกันดูได้นะครับ เรียบร้อยเลยแพ้ โดนแทงเข่ายับเลยครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็สามารถโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครทำไม่เป็นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนแยกให้แล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงนะครับผม แต่มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่หน้าก็ไม่เหมือนนะ แต่หุ่นอย่างนี้ได้อยู่นะครับผม มีรอยทรงรอยสักอะไรของประเทศไทยนะครับ แล้วก็สนามก็เป็น One Championship นะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับมอดตัวนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.